วันนี้นะคะมีงาน Food Festival นะคะ คือเป็นงานอาหารนานาชาตินะคะ
Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.
โดนพม่าต้ม <laughs> ผัดเปรี้ยวหวานก็ไม่เปรี้ยวหวานเป็นเหมือน เค็มๆ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ 3R ก็พามาเที่ยวเคมบริดจ์นะคะ วันนี้นะคะมีงาน Food festival นะคะ คือเป็นงานอาหารนานาชาตินะคะ เราจะพาเด็กๆไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้างนะคะ ใครที่ชอบคลิป 3R นะคะ แล้วอยากฟังเพลงเพราะๆกดติดตามได้เลยนะคะ ที่ช่อง TripleRboyz นะคะ วันนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ตามกันไปดูเลยค่ะ ร้านนี้นะคะอร่อย ตอนนี้ทุกคนก็ไม่ค่อยใส่หน้ากากกันแล้วนะคะ เมืองเคมบริดจ์นี้เป็นเมืองที่จักรยานเยอะมากเลยนะคะ นักเรียนนักศึกษาเยอะนะคะ เพราะเป็นเมืองมหาลัยนะ ก็เลยมีแต่จักรยานเต็มไปหมดเลย
Love of money, lust and greed, fame and fortune, be done with me. I'm way past ready. Show me a better kind of love.
มีร้านไทยด้วยนะคะ อาหารเยอะมากเลยนะคะ
A million miles later, I'm wondering why.
ตอนนี้นะคะเราก็จะซื้อไก่ร้านนี้นะคะ ก็ท่าทางน่ากินนะคะ ไก่เป็นแบบ ไก่หมุนนะคะ แล้วก็จะรอ ตอนนี้ คนเยอะมากเลยนะคะ ก็คืออาทิตย์หน้าเราจะไปอเมริกานะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าที่นี่นะคะเขาจะจัดงานไทยนะคะ เราก็เลยจะพลาดนะคะ ปีนี้แล้วก็วันที่ 14 เขาจะจัดอีกที่หนึ่งนะคะ ใกล้บ้าน แต่ว่าก็พลาดอีกนะคะ เพราะจะไปอเมริกาประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ Say hello ครับ อยู่ทางไหม เดี๋ยวเราพาไปดูต่อกันเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่งานอาหารนานาชาตินะคะ
You bring out the best in me. By your side, I'll forever be. With a great big smile as big as the big blue ocean tide. La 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 la. If you call, I'll be right up. If you fall, I'll pick you up. I'll be your best friend. Ever since I met you, I've been floating like a bird across the sky. Let the wind be our guide to all these dreams we can't deny. La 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 la. If you call, I'll be right up. And if you
โดนพม่าต้ม <laughs> ผัดเปรี้ยวหวานก็ไม่เปรี้ยวหวาน เป็นเหมือน เค็มๆ ผัดหมี่ก็เค็มนะคะ พม่าเปิดร้านไทยที่นี่ กินไอติมที่ถูกวิธีต้องกัดก้นก่อนนะครับ แล้วมันก็หกนะครับ นะคะเราก็กำลังดูเขาแข่งกันกินพริกอยู่นะคะฝรั่งก็แบบ น้ำตาไหลกัน <laughs> ไปเจอพริกไทยเข้ามีแต่คนน้ำตาไหลนะคะ มีคนอ้วกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้างใครจะชนะนะเขายืนดูนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีคนออกไป2คนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงโน้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Love of money, lust and greed, fame and fortune, be done with me. I'm way past ready. Show me a better kind of love. When I was little, couldn't wait to fly. A million miles later.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างบนนี้นะคะ Similar London Eye ค่ะ
Show
A lot smaller.
ไปต่อกันเลยค่ะ
You show me, show me. You show me, show me a better kind of love. Falling for lies, running from the truth. Oh, how you Lifted me when I fell for you. A thousand lifetimes could never be enough.
อันนี้สูงมากเลยนะคะ แม่กลัว Mommy scared now. It's very high.
One going down.
You show
I'm not
ขาสั่นสูงมากนะคะ
All the houses over there. Look at those giant cranes.
You show me.
เมื่อกี้นะคะ เราขึ้นไปคนละ3รอบนะคะ แต่รู้สึกเวียนหัวนะคะ เพราะว่ามันก็หมุนช้าๆแหละ แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วมันน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงขาสั่นๆเพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนกระเช้าเล็กๆเนาะ มันจะไม่ใหญ่เหมือนที่ลอนดอนนะคะ ลอนดอนมันกระเช้าใหญ่มันก็เลยไม่น่ากลัวนะคะ แต่อันนี้น่ากลัวกว่าที่ลอนดอนนะคล้ายๆของลอนดอนอายนะคะ นี่นะคะ สนามจะกว้างนะคะคล้ายๆสนามหลวงนะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปทานข้าวที่ร้านญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เพราะว่าข้าวในงานไม่ค่อยอร่อยนะคะ บ้านเมืองเขาก็ไม่ได้สะอาดมากมายอะไรนะคะ ก็มีขยะมีอะไรปกตินะคะ แต่ก็จะทำความสะอาดเยอะกว่าบ้านเราอยู่ Keep going. เยอะมากเห็นไหมคะ ก็จอดจักรยานไว้เนี่ยค่ะ พวกนักศึกษานะคะ แต่เขาก็จะล็อกอยู่ มีอันล็อกฮะ
Mom, why two bike up there?
Because some student they put there. They don't want people steal. You see the lock? จอดข้างกำแพงนะคะค่ะก็
Wait.
6:25นะคะเอ้ยห้างต่างๆก็ปิดนะคะ ปิดเร็วเขาก็ปิดกันหมดแล้วนะคะ เงียบกริบแล้วนะคะ ไม่ได้ปิดดึกนะคะ ห้างที่นี่ ปิดประมาณ5โมง6โมงวันธรรมดา วันนี้วันอาทิตย์ถ้าวันอาทิตย์นี่จะปิด4โมงเย็นเลยนะคะ ส่วนมากพวกเครื่องสำอางพวกเราจะอยู่ในนี้นะคะ ในห้างนี้ ห้างดังนะคะ แต่ว่าก็ปิดแล้วนะคะ เป็นโซน เงียบ นั้นเป็น Apple Store นะคะ ไปดูร้าน Apple นะคะว่าเขาเปิดไหม น่าจะปิดเหมือนกันแหละ ปิดเหมือนกันนะคะ Already closed Apple Store. This is iPad shop, guys.
Daddy.
เดี๋ยววันนี้จะไปทานอาหารญี่ปุ่นแบบที่เป็นสายพานนะคะ เพราะครั้งที่แล้วเรามาเนาะเราทานแบบที่เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าร้านนั้นก็อร่อยนะคะ แต่ว่าก็ต้องจองคิวล่วงหน้าค่อนข้างหลายชั่วโมงอยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะลองไปร้านที่เป็นแบบเหมือนสายพานนั้นเพราะเด็กๆชอบนะคะเพราะเป็นสายพานแล้วได้หยิบอาหารเองเด็กชอบมากก็เลย เดี๋ยวจะไปลองดูนะคะ ตอนนี้6:25เนาะ
You bring out the best in me. By your side, I'll forever be. With a great big smile as big as the big blue ocean tide. La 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 la. If you call.
I'll be right up. If you fall, I'll pick you up. I'll be your best friend. Ever since I met you, I've been floating like a bird across the sky. Let the wind be our guide to all these dreams we can't deny. La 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 la. If you call, I'll be right up. And if you fall, I'll pick you up. I'll be your best friend. Hold on to hope, don't let go. Don't give up, there's rest for your weary soul. And time to heal, yet still you fight with what you're told. And hold on to your scars and wounds and past of old. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah.
นี่เป็นวิวข้างบนนะคะทุกคน นั่นเป็นมหาลัยนะคะ นี่เราอยู่ชั้นบนสุดนะคะ ของลานจอดรถชั้น 6 นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง TripleRboyz Family ด้วยนะคะ ใครอยากฟังเพลงเพราะๆนะคะ แล้วก็พาเที่ยวในอังกฤษอเมริกานะคะ เราจะไปอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็ไทยแลนด์นะคะ ที่เราจะไปปีหน้านะคะ ก็ติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับ 3R ลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ 3R ลูกทหารอเมริกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ Say bye bye ค่ะเบร Go home.
I got in the car.
Get the cat. Go back. Go back. Hi. I bite. นี่นะคะ งานไทย next week Thai festival we cannot come next week right here.